สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในพระคำคุ้นเคย พระคำหนึ่งข้อที่เราคุ้นเคยเพื่อที่จะเสริมสร้างและก็หนุนใจเรา เรามีชีวิตที่คุ้นเคยกับพระคำของพระเจ้ามากขึ้นไหมคะ หวังว่ารายการเล็กๆสั้นๆนี้จะเป็นพระพรกับพี่น้องทุกๆคนนะคะ เราแต่ละคนนั้นมีความแตกต่างกัน เราเป็นหนึ่งเดียวและเราก็ไม่เหมือนใคร หากว่าเราลองพิมพ์ลายนิ้วมือนะคะ แล้วก็ลองมาเปรียบเทียบกันดู เราจะพบว่าลายนิ้วมือของเราแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันเลย มีความแตกต่าง มีความเป็นหนึ่งเดียวกัน แม้กระทั่งคนที่เป็นพี่น้อง แม้กระทั่งคนที่เป็นฝาแฝดก็ยังมีความแตกต่าง พระเจ้านั้นทรงสร้างเราแต่ละคนนะคะ ยังมีเอกลักษณ์แล้วก็เป็นหนึ่งเดียว มีคุณค่าเฉพาะที่เราควรจะขอบคุณพระเจ้า ในสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างเราให้เราเป็น พระเจ้าทรงสร้างเราแล้วก็รู้จักเราดี เราเป็นหนึ่งเดียวในโลกนี้ และนี่เป็นความรู้สึกที่เราควรภาคภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นในการทรงสร้างของพระเจ้า และพระคำคุ้นเคยในวันนี้อยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบห้า ข้อที่สี่พระเจ้าทรงรู้จักเราดี แต่ในเวลาเดียวกัน มารซาตานก็รู้จักเราเช่นกัน มารซาตานรู้จักชื่อของเรา แต่มีความแตกต่าง คือมารนั้นเรียกชื่อของเราตามความบาปของเรา แต่พระเจ้าทรงเรียกชื่อของเราตามชื่อของเรา ซาตานนั้นชอบกล่าวหากล่าวโทษเราทั้งกลางวันและกลางคืน ซาตานเป็นพ่อของการโกหก การหลอกลวง การมุสามันชอบโกหกมากมายเกี่ยวกับตัวเรา ว่าเราเป็นคนล้มเหลว เราไม่ดีพอ เราไม่มีประโยชน์ ไม่มีใครรัก ไม่น่ารักพอ ยังผอมไม่พอ ยังไม่ฉลาดพอ หรือไม่มีความสามารถมากพอ มารซาตานต้องการให้เราเปรียบเทียบตัวเราเองกับคนอื่น และทำให้เรารู้สึกว่าคนอื่นนั้นดีกว่าตัวเราเอง และมันชอบทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีความสำคัญ ไม่สามารถที่จะทำสิ่งใดเพื่อพระเจ้าแต่สรรเสริญพระเจ้านะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่ความคิดและเสียงของพระเจ้านั้นแตกต่างจากเสียงของมาร ความคิดและเสียงของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่เป็นจริง เป็นชีวิตและมีพลังต่อชีวิตของเรา พระเจ้าทรงเรียกเราว่าเป็นบุตร เป็นทายาท เป็นผู้รับมรดก พระเจ้าบอกว่าเราเป็นที่รัก และทรงรักเราอย่างไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าเราจะเป็นอย่างไรเรามีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้า และเรามีค่ามากพอที่พระเจ้าจะทรงมายอมตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปเรา ดังนั้นถ้าโลกนี้หรืออะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นผู้ล้มเหลว ทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเอง อย่าลืมนะคะ ว่าเราเป็นใครสำหรับพระเจ้า อย่าลืมว่าพระเจ้ารู้สึกอย่างไรต่อเรา และอย่าลืมว่าพระเจ้าทรงเรียกเราตามชื่อของเรา เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์เป็นสิ่งทรงสร้าง เป็นที่รัก และเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า ขออธิษฐานนะคะที่พระคำของพระเจ้า พระคำหนึ่งข้อในวันนี้จะเป็นพระคำแห่งชีวิต เป็นพระคำแห่งความจริง และมีฤทธิเดชที่จะทรงทำกิจในชีวิตของเรา เพื่อเราจะสามารถก้าวต่อไปและเติบโตขึ้นในเส้นทางของพระเจ้า ช่วงสนุกหนุนใจ อะไรคือข้อพระคำที่เราชื่นชอบที่จะช่วยหนุนจิตชูใจเราว่าเราเป็นใครในพระเยซูคริสต์ อยากให้ทุกคนนะคะได้พิมพ์มาใต้ลิงก์นี้ เพื่อที่เราจะตอกย้ำย้ำเตือนตัวเองว่าเราเป็นใครในพระเจ้า และเพื่อที่เราจะแบ่งปันเป็นพระพรซึ่งกันและกัน ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรผู้ที่เป็นที่รักยิ่งของพระเจ้านะคะ